สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เสียงก็ยังมาไม่เต็มร้อยนะคะ 30-70 เหมือนเดิมนะคะ เสียงยังแหบๆ อยู่ แต่ตอนนี้นะคะ ตีเองก็อยู่บนอนุสาวรีย์นะคะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เราก็จะได้ภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ อย่างที่เห็นนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ส่วนหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ จุดนี้ทางที่ตีถ่ายภาพไปนี้ ก็น่าจะเป็นถนนนะคะ ที่มาทางตลาดเช้านะคะทุกคน ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่เจริญที่สุดในลาวก็ว่าได้นะคะ เป็นถนนนครหลวงเวียงจันทน์ ก็ส่วนหนึ่งนะคะ ตีถ่ายได้เท่าที่ถ่ายให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันก็แล้วกันเนาะ บรรยากาศในภาพ 360 องศานะคะ ในมุมอยู่บนยอดอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะได้ภาพมุมสูงที่ค่อนข้างสวยงามมากก็แล้วกันเนาะ ในมุมมองของหลายๆ คนนะคะ ที่นักท่องเที่ยวหลายๆ คนที่มา ก็อยากจะมาสัมผัสในภาพมุมสูงนี้ พอเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนาะ เราก็สามารถมองเห็นภาพรวมๆ นะคะ ไประยะทางที่ไกลมากๆ นะคะ แล้วก็จะเห็นตึกลานบ้านช่อง แล้วก็สถานที่อย่างเช่นวัดวาอารามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่นเรียกว่ายอดอะไร ยอดปราสาทหรือเปล่า เพิ่นเรียกว่ายอดอะไรอะ ตีเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ถนนหนทางอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ จะเห็นแบบวัตถุเก่าแก่โบราณก็แล้วกันเนาะ เรียกว่าอะไรอะนะคะ ก็สามารถมองเห็นตึกสูงๆ นะคะ อันนั้นน่าจะอยู่แถวตลาดหนองจันนะคะ เห็นตึกสูงๆ นะคะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ มาเห็นก็แล้วกัน ทั้งมาถึงแล้วก็มาเห็นเนาะ อันนี้จะเป็นตึกที่สามารถเห็นแค่ในนครหลวงเวียงจันทน์เท่านั้นนะคะ ในตัวเมืองหลวงเท่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะมีการพัฒนาไปเยอะแล้วเนาะ เพราะว่าตีเองก็ไม่ได้เป็นคนลาวแท้ๆ นะคะ แต่ไม่ได้ไปทั่วประเทศลาวนะคะ แต่เท่าที่ตีได้เห็นนี้น่าจะอยู่แถวทางภาคใต้เนาะ เพิ่นก็จะน่ามีการปรับปรุง มีการพัฒนาขึ้นมาหลายๆ อย่างเนาะ ก็น่าจะมีตึกสูงขึ้นมาบ้างแล้ว แต่สำหรับตีเองเนาะ ในฐานะสาวบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ที่เคยอยู่แต่เขตบ้านนอกก็แล้วกันที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเมืองไทยนะคะ อันนี้คือว่าเฉพาะอยู่ที่เมืองลาวนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ตีเองในฐานะสาวบ้านนอก สาวลาวบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่เคยสัมผัส แต่ก่อนไม่เคยสัมผัสเห็นตึกสูงอะไรนะคะ เห็นตึกสูงนี่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเห็นอะไร คือมันเห็นความเจริญก็แล้วกันเนาะ เห็นความเจริญ เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตา เพราะว่าอยู่บ้านนอกเราก็เห็นแต่งัวแต่ควาย แต่ทุ่งไร่ทุ่งนา ธรรมชาติสวยสดงดงามก็แล้วกันเนาะ ถนนหนทางที่เพิ่นยังรอการพัฒนาก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ยังไม่เห็นถนนลาดยงลาดยางนะคะ สมัยแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็น่าจะพัฒนาไปเยอะแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ แปลกหูแปลกตาไปหลายอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะตึกที่สูงๆ นะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เนาะ ตีเองก็ได้เห็นข่าวคราวมานะคะ ว่าเพิ่นประกาศ เพิ่นเรียกว่าอะไร เป็นโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมตึกสูง 36 ชั้นนะคะ ที่หนุ่มลาวนะคะ บางคนก็แล้วกัน หนุ่มลาวบางคน อันนี้คือบางคนนะคะ ตีพูดเฉพาะบางคนนะคะ ที่ได้เอามาโอ้อวดคนไทยเนาะ แต่ลืมไปนะคะ ว่าตึกที่สร้างนั้นก็ได้รับการร่วมมือนะคะ เท่าที่ตีรู้ก็คือได้รับความร่วมมือโดยเฉพาะได้ทุนจีนก็แล้วกันเนาะ ได้รับการร่วมมือจากทุนจีนมาสร้างด้วยนะคะ ก็คือเรียกว่าอะไร การร่วมมือก็แล้วกัน ระหว่างลาวกับจีนก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ส่วนมากก็จะ ถ้าพูดถึงว่าแถวนครหลวงเวียงจันทน์นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าการร่วมมือจากจีนเป็นส่วนมากนะคะ โดยเฉพาะคนจีนนะคะ คนจีนนี่ตามร้านค้าร้านขาย หรือว่าจะเป็นโรงแรมใหญ่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เป็นผู้ เขาเรียกว่าผู้ขาย ผู้ เรียกว่าผู้อะไร ผู้ผลิตหรือเปล่า เขาเรียกว่าผู้อะไร ผู้ที่มีทุนทรัพย์ ทุนสูงนั่นแหละไป ทุกคนเนาะ ตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะ เป็นผู้ลงทุนก็แล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของ จะเป็นผู้เจ้าของกิจการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะคะ คนจีนแล้วก็คนเวียดนาม ถามว่าคนลาวมีไหม ก็มีเหมือนกัน แต่ก็มีส่วนน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนกับคนเวียดนามนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านค้ากิจการหลายๆ ร้านค้าเนาะ นั่นแหละค่ะ และคนลาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ เรียกว่าผู้ใช้แรงงานอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ เป็นผู้ใช้แรงงาน เป็นผู้ใช้แรงงาน เป็นผู้รับจ้าง เป็นผู้ออกแรงงานรับจ้างแบบขายข้าวขายของอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่าคนลาวมีเป็นผู้เจ้าของกิจการมีไหม ก็มีเป็นบางส่วนนะคะ ก็มีเป็นบางส่วน แต่ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการส่วนใหญ่ คู่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนกับคนเวียดนามมากกว่านะคะ จากที่ตีได้เห็น จากที่ตีได้สัมผัส โดยเฉพาะแม่ค้าชาวขายนะคะ ที่เดินยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยนะคะทุกคน แล้วก็ หิ้วข้าวหิ้วของขายตามคิวรถอะไรอย่างเงี้ย บขส. อย่างเงี้ยเนาะ โดยเฉพาะคนที่ทำลงทำเล็บอะไรอย่างงี้ ส่วนมากก็จะเป็นคนจีนกับคนเวียดนามนะคะ คนลาวก็ไม่ค่อยมีอะ เท่าที่ตีได้สัมผัส เท่าที่ตีได้เห็น แต่ว่าคนที่หิ้วของขายคนลาวมีไหม ก็มีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนมากกว่ากับคนเวียดนามนะคะ นะคะ อันนี้ก็ขออภัยเรื่องเสียงนะคะ เสียงตีอาจจะมาไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่เนาะ คำศัพท์ไหนหรือคำพูดไหนที่ไม่ชัดเจน หรือว่าอาจพูดผิดพลาดไป ตีเองก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ อันนี้เรายังอยู่ที่เรียกว่าอนุสาวรีย์เนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนละค่ะ พูดคุยกันเสียงดังมากนะคะ เสียงดังสุดๆ เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ถามว่านักท่องเที่ยวไทยมีไหม ก็มีนะคะ มีก็ไม่เยอะอย่างที่ตีบอกนั่นแหละค่ะ ก็นักท่องเที่ยวไทยก็นับวันนับลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ นะคะ ก็จะให้เหมือนเก่าเหมือนเดิมก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ จากเรื่องราวกระแสดราม่าต่างๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเนาะ ค่ะ แล้วจากนี้ไปตีก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านลองไปเดินตลาดและไปสัมผัสดูว่าตึกสูงๆ ของหนุ่มลาวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากคลิปนี้ไปถึงหนุ่มลาวนะคะ ว่าตีมาถึงแล้วนะคะ มาเห็นมาสัมผัส มาเห็นกับหูกับตา พาหนุ่มไทยมาด้วยนะคะ ไม่ได้มาคนเดียว พาหนุ่มไทยมาด้วย มาพาหนุ่มไทยไปดูตึก 28 ชั้นนะคะ แต่ว่าสะพานลอยตรงที่เพิ่งเปิดไปเมื่อไม่นาน ตีคงไปไม่ถึงเนาะ บุญวาสนาไม่ถึงนะคะ คงจะไปสัมผัสไม่ได้เนาะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อยค่ำแล้ว ตีต้องกลับไทยนะคะ ต้องพาแฟนกลับไทย เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำกินปูกินปลากันก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวเดินหาตลาดกันก่อนนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ตรงเส้นทางที่จะไปสู่ตลาดเช้าหรือว่าคิวรถนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องขยงขยะก็เริ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะ ตามร้านค้าร้านขายที่เห็นเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ก็คืออย่างบอกนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการก็จะเป็นคนเวียดกับคนจีนทั้งนั้นนะคะ คนที่มารับจ้างขายของ กินเงินเดือน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนลาวนะคะ เพราะว่าเรียกว่าอะไร รับจ้างก็แล้วกันเนาะ เป็นผู้ออกแรงงานก็แล้วกันเนาะนะคะ ก็ว่าร้านค้าคนลาวมีไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้าชาวขาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเวียดคนจีนทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ว่าตลาดนี้นะคะ จะเป็นตลาดขายเสื้อผ้า ขยับเข้าไปข้างในก็จะเป็นตลาดขายผักขายอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน แม่ค้าชาวขายคนลาวก็จะเป็นแบบขายระยะสั้นนะคะทุกคน ถ้าเป็นตั้งแผงขายส่วนใหญ่อย่างนี้ ก็จะเป็นแม่ค้าชาวขายผู้ที่มีทุนแบบเรียกว่าคนเวียดคนจีนทั้งนั้นนะคะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ ตึกสูงๆ ที่หนุ่มลาวอวดนะคะทุกคน ได้มาเห็นกับหูกับตาแล้วนะคะ แต่ว่าตึกที่ 36 ชั้นเนาะ เป็นโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรม ตีคงไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าตีต้องมาทำธุระนะคะ ไม่ได้จะมีเวลาเลาะเยอะนะคะ ก็ผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่อัปเดตถ่ายภาพบรรยากาศเนาะ ให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน อันนี้คือตลาดอยู่ลาวนะคะ เป็นตลาดขายเสื้อผ้า แต่ตอนเช้าเพิ่นจะเป็นตลาดขายของสดนะคะ ขายผัก ขายหมี่ ขายเนื้อ ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้เพิ่นก็ยังโครงการก็ยังสร้างไม่เสร็จแล้วสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ได้มาสัมผัสได้มาเห็นแล้วเนาะ ถ้าพูดถึงว่าตึกสูงๆ ในลาวก็มีมานานแล้วเนาะ เท่าที่ตีรู้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในตัวเมืองอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะคิมของอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ อย่างเช่นตึกดอนจันทร์พาเลซอย่างเงี้ย ก็สูงประมาณ 10 กว่าชั้นอย่างเงี้ย ก็จะมีมานานแล้ว บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เออ ตีเองอะมาถ่ายภาพโอ้อวดอย่างนี้ ตีไม่ได้อวดนะคะ คือตีมาตามคำเรียกร้องของหนุ่มลาวเนาะ ที่บอกให้มาแหกตาดูนะคะ วันนี้ก็มา